สบายดีพี่น้อง สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมช่องสาวน้ำบ้านนา มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ แต่ว่ามันครึ้มเนาะ ได้ข่าวว่าพายุสิเข้า ตกอยู่บ่น้อ ฝนนี่ก็ได้ ดำนาไฮ่ใหญ่เฮาก็พร้อมลุยแล้ว อาจสิลุยเป็นมื้ออื่นบ่ หรือจั่งใดนี่แหละพี่น้อง สิได้ดำนาไฮ่ใหญ่แล้วบัดนี้ เมื่อคืนนี่ก็ดูดน้ำหนองไปใส่ตะกร้า ไปใส่อันไฮ่เขา พ่อน้องดีดลก จักได้จักมัด เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆ ตัดภาพมาทางนี้กะ หน่อไม้เฮาก็โป่งยาวเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย เท่านี้ก็แห้งเบิดแล้วน้ำนะ แต่ว่าครึ้มแบบนี้ละดี มักบรรยากาศแบบนี้แหละ <laughs> มันจั่งบ่ฮ้อนแดด นึ่งข้าวก็จนสวดหวดพี่น้องเอ้ย ข้าวเย็นหน่อยหนึ่งก็เลยเอาใส่เลย แกงบ่พอกันกิน เพื่อพ่อน้องดีดนำ เทื่อเพิ่นมาดำนา เพิ่นบ่มีเวลานึ่ง นี่ บักหุ่งเขาเฮาก็เป็นตลอดเลยพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ บักหุ่งก็ได้ เด้นะ จับไปเรื่อยๆ เป็นหมากใหญ่อยู่เด้ สองสามต้น เป็นเบิดคุมอัน คู่ต้นน่ะได้ ตัวนี้ต้นโตผู้เป็นดอกบักหุ่ง ปลูกไว้ <laughs> ต้นอยู่นอกสวนหมู่ก็ยังเป็น <laughs> เด้ หมากน้อย นั่นก็เป็นหมากน้อย โอ้ สิดกอยู่บักหุ่งปีนี้ หน่อไม้อันนี้นะ ขึ้นยาวแล้ว ผู้เพิ่นดูดน้ำมาเลี้ยงอันเพิ่น ยาวเติบแล้วพอดี โอ้ แหนงหน่อไม้ก็จะมักยาวๆหนึ่ง แหนงใหญ่ๆ ยอดเพิ่นหลาย หน่อไม้อันนี้ ไปจักลำไปเนาะ หลายๆลำเติบเลย ข้างนั้นก็มี ไปหาเห็ดก็เห็ดก็ออกเฒ่าเบิดเลย ก็เลยบ่ได้ไป แถวนี้ จักมันออกอะไรปีนี้ ดอกหมากสีดา เป็นหมากน้อยเด้นี่ ดกอีกแล้ว <laughs> เป็นอยู่คู่ง่า เบิ่งสิไปถ่ายยายน้องเนย เพิ่นหากะมาหลกกล้าให้ มื้อคืนจักเพิ่นมาหรือบ่แหละ เฮาก็บ่ฮู้ จักเพิ่นสิได้จักมัด เพราะว่าเฮาอยากจ้าง ไผมาก็จ้างเบิดเลย ลงเบิดเลย คะแนนได้กล้าให้เฮาอะนะ อยากลกตอนใดก็ได้ ตอนกลางคืนก็ได้ ตอนกลางเว็นก็ได้ จ้างตลอด ไผมาเนี่ย ไผอยากรับจ้างก็ลงเลยว่ะ เปิดจ้างตลอด พอดาวขาดนาแล้วแล้ว ปีกล้วยกัน ดูพี่น้อง สองเครือพู้น ทางในนำ สาม สี่พู้นแหละเนาะ พู้น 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 เห็นบ่พี่น้อง ปีกล้วยฮะ สายยางดูดน้ำก็บ่ทันได้กู้ซ้ำแต่คืนนี่ จนสิได้ เวลาเพิ่นก็จนเดิกจนดื่นจั่งได้นอน แต่ว่าสิดูดหนองน้อยครับ ย่านแบบว่ามีฮูลูกฮวกลูกกบอิหยังหั้นนะ ก็เลยดูดหนองใหญ่ เปลืองแน่ เด้ หากะเขียว เขียวขึ้นมาแน่ อันนี้ก็บ่อนน้องเนยกับคำพองดำ จุ่มๆ เบิดน้ำแล้ว เออ เดี๋ยวให้เพิ่นขาดแล้ว ให้เพิ่นติดจักรให้ใหม่ ให้บ่าวดาวติดจักรให้ใหม่
มื้อนอนคืนนี้นะ
เออ ได้บ่หลายซ้ำบ่
ได้ 15 มัดแล้วเมือบ่ <laughs> ลงมาลงมานอน
โดย
มันอยากนอนแฮง
เฒ่าอ้อยเด้ซะ
เด้ มันก็เมือคือกัน เขาเมือนอนมันก็เมือคือกัน
มื้อคืนนี่ลกเบิดคืนได้ 15 มัด ไปทางนั้นบ่ได้บ่
ไง เฮาบ่ได้ลกเบิดคืน ยังเฮาลกคราวเดียว เฮามา
เออ
ได้ 15 มัดแล้วเฮามาอยู่
เออ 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 อันนี้ของเฒ่าอ้อยบ่นี่
เออ
เออ เพิ่นนับไว้อยู่ดอก
ได้จักมัดเด้ อยู่พุ้นได้เก้า
อ๋อ อยู่พุ้นได้เก้า
เออ ขึ้นพร้อมกันข่อยน่ะ ข่อยได้ 15
อ๋อ แล้วเจ้าละเมือเลย
เมือเลย เมือนอนเลย
หากะตื่นบ่
หากะตื่นนี่ก็มาลก
เออ เดี๋ยวให้บ่าวดาวเพิ่นติดจักรให้
เออ เออ
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 25 มัด พ่อเฒ่าอ้อยได้ 25 มัด
มันตื่นบ่นี่แม่ออกแล้ว
จ้า <laughs> ยังบ่ โถปลาดุกเอ้ย กล้าน้อยเขาก็งามเลย งามไวขนาดเลย พอฝุ่นพอผุย เบิ่งดู ความงามของเพิ่น ไปเบิ่งโตเฮาดำแล้วแต่ดนนะพี่น้องเอ้ย ว่ามันงามส่ำใดเนาะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งพู้นแหละ ดำก่อนหมู่หั้นเด้ ว่ามันขึ้นมันงามบ่ อันนี้ดำนำหลังโตนี้ หากะดำไป 2 มื้อ 3 มื้อนี่แหละพี่น้อง ยายน้องเนยเพิ่นก็มาหลกให้ ดำตะกร้าบัดนี้ แล้วบ่ได้ เออ มันหลกยาก ให้เพิ่นติดจักมาใส่ก่อน น้ำเบิด หญ้าแถวนี้ก็เขียวงามอุ้มทุ่มอยู่ พอได้ให้งัวกินเนาะ งัวเฮาก็เอามาแต่บ้านใหม่ก็เริ่มไปนำหมู่แล้ว บ่ฮ้อง คันเอาไปนำหมู่น่ะบ่ฮ้อง คันผูกไว้โตเดียวแหละฮ้อง ฮ้องหาหมู่เด้ คอกงัวก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่า มีบ่อนไว้เฟือง เอาไปเทื่อละอย่าง โอ้ งัวน้อยแซวๆอยู่ บ่อนไว้เฟือง ดาวติดจักให้ลาวแหน่ดาว น้ำตะกร้าเบิดแล้วอ่ะ ติดจักดูดน้ำให้ลาวแหน่ ยายน้องดีด ยายน้องเนยนะ ผิดๆ ถืกๆ เด้นี่ โตดำก่อนสุดนี่ เฮ้ย น้ำอยากแห้งแล้ว ไฮ่ใหญ่เฮาก็ได้ แม่นน้ำฮั่วบ่ เริ่มเขียวขึ้นมาแหน่แล้วเนาะพี่น้อง ยังบ่ได้แตกกอดอก แห้งเบิดแล้วน้ำก็ได้ ถ้าฝน เบิ่งดูฝนกะสิมาให้เฮาหรือบ่ แถวนี้ก็สุดเลยพี่น้อง แถวเถียงน้องเนยนี่ก็บ่หลายไฮ่ดอก ประมาณ 6 ไฮ่ แต่ว่าแถวนี้เฮาเป็นป่าเป็นเดิ่นเลี้ยงงัว จักหน่อยจั่งมาหลกใหม่เด้อ เออ เออ บ่อนนี้นะเฮาบ่ดำเอา เพราะว่ามันบ่งามพี่น้อง มันนั่นน่ะเด้ มันใกล้ต้นไม้แล้วต้นไม้บังฮ่ม มันบ่ได้รับแสง แต่ข้าวมันลีบหลาย แล้วก็กับมันล้ม ก็เลยดำเอาแจนั่นแจเดียว น้ำนาไฮ่ใหญ่เฮาอยากบกแน่แล้ว เนี่ย ยายน้องเนยกลับเถียงนา เพิ่นว่าไปกินข้าวก่อน เวลาเพิ่นก็สิติดจักรดูดน้ำต่อ บ่ได้เลาะเบิดซ้ำพี่น้องเอ้ย พาไปเบิ่งฮอดข้าว ขึ้นอายแล้วบ่จ๊ะ มีแต่หัวสิงไคเทพพี่น้องเอ้ย ที่พี่น้องเห็นนะ หลายๆ นี่แม่นเด้อนี่ จูดถิ่มนำ บ่าวดาวเพิ่นจูดถิ่ม แต่ว่าก็บ่เบิด ต้นผักนางตู้บ่าวดาวปลูกไว้ งามๆ พี่น้องเอ้ย ใส่แกงเห็ดปวกเด้ แต่ว่าช่วงนี้บ่มีเห็ดปวกแล้ว เบิด อาจสิออกบ่อนอื่น น้ำมันรั่วบ่ คือแห้งไวแท้ เฮ้ย เสือทางหลังเด้อ ปลดให้ กลับมาเถียงนาเฮากับเป็ดไก่ก็แซวแซวอยู่พี่น้อง จอบขึ้นไปเถียง หดข้าวคันบ่มีคนเฝ้าก็ได้จ่องดึงจ่องลงมา น้ำหนองเฮาก็บกไปหน่อยหนึ่ง ดูใส่ตะกะ คือสิหลกง่ายดอก เบิ่งจากยายน้องเนยหลกกล้าตาเทิง หลกตาใหม่แล้ว ไอ้ปุ้ย สบายดี สบายดี เป็นสาวแล้วปุ้ย อ้อยไปอยู่ในน้ำ แหน่มีน้องไก่ก็ไว้ดูดน้ำยามจำเป็นเนาะพี่น้อง ปล่อยปูปล่อยปลาก็ปล่อยอยู่ สิเอามาปล่อยอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้วเด้อพี่น้อง นี่ยังบ่ทันได้ออกมานะจ๊ะ อาสิออกมาสะแน่ คือเพิ่นไปทางใดละมื้อนี้ แต่เก่าออกมาแต่เช้าแท้ใด มื้อกะ